สวัสดี FC ทุกคนเนาะ สบายดีเนาะ มาตามต่อคุณนิคีเฮาเนาะ เช้าๆ นี่เนาะ ทันบ่น้อ FC สิบ่เอาไปหลายดอกเด้อ เอาจัก 2 นาทีพอ บ่ต้องไปห่วงกับวิว ขอให้ FC เฮาได้เห็นตัวเลขก็โอเคแล้วแหละเนาะ เฮ็ดเป็นหนังสั้นเนาะ FC เฮาเห็นตัวเลขเด้อ ให้ FC เฮาได้นี่แหละ แต่มันสิบ่ครบบ่พอก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ้านนิคีเฮาก็เป็นไดเนาะ โชคหมานกันบ่ ยูทูบนี่ก็ตัวสิได้ไปยาวคือหยังนี่ดิ เป็นนำวิวเฮานี่บ่ FC